บ้านแม่เวอร์มากสวัสดีค่ะคุณพ่อ มันเหมือนบ้านแบบไฮโซตัวจริงนะแม่เวอร์เนอะทำไงดีอ่ะแต่ใครเขารู้ป่ะว่าเราอยู่คลองห้าไกลชิบหายเลยอ่ะ ว้ายแอบแมดเวอร์มากชีมีสมบัติบ้าเยอะเหมือนกันเนาะรู้ไหมว่าเราต้องควรปลงอ่ะพอเราแก่ตัวขึ้นเรื่อยๆเราต้องปลงเข้าทางทำเข้าทางอะไรบ้างนะ
ซีหนึ่งคืนนะไหม
เราต้องร่วมเพศจริงปะ ฉันจะยั่วผัวแม่จะใส่ชุดไหนหนูขอหนึ่งตัว
ไหนดูสิ
อุ้ยแม่
เฮ้ย ไม่เห็นเคยใส่เลย
ว้ายแม่เอาไปใส่ให้ใคร
ประสบการณ์ที่แบบแปลกที่สุด
หลังปั๊ม
หลังปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ
ฝนตกเป็นห่าใหญ่ค่ะ
ฝนตกหนักเลย
ฟ
เธอหยุดเลูยทันที
ไม่หยุดต่อ ไปเลยเธอ เหมือนช้างเล่นปักโคน
ทำกับข้าวทำไมอ่ะ
ต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษ
วันนี้จะมีเพื่อนมาหา
เพื่อนสนิทปะ
เพื่อนสนิทเพิ่งรู้จักกันแค่2 เดือนก็สนิทกันเลย นี่ทำให้เขาคนเดียวเลย2 หม้อ คนกินเยอะ
เขาเป็นคนหม้อใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นาว ยูซี มี่ ปิงปองมารายการเขาแล้วค่ะ เพราะฉันอยากโดนผัวเขาค่ะ ไปเลยจ้า บ้านเขาเป็นยังไงจ้า ว้ายบ้านสวยมากจ้า
โอ้ยเสียงมันมาแล้ว
แม่
มาเลย
ว้าวพ่อ บ้านแม่เวอร์มากสวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
โอ้ยอยู่
เนี่ยเหรอรังรักของคู่ผัวเมียเขาว่า
ใช่
หุยบ้านเขาเวอร์มากเขามีลานตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็มี slope ลงเหมือนบ้านตอแหลตอแหลอะไหนอะอุ้ย
ไอ้มี อ้าวไม่สนใจกูแล้วจ้ะ
นู้นบ้านใครเขาว่า
บ้านเราสิ
บ้านฉัน
อ้าวมีสระนี้ไม่พอมีสระนู้นด้วยเหรอ
อันนี้สระสำหรับปลา
ก็คือมันเชื่อมกันไงไอ้นี้ปลา
ไหน
เวอร์มาก
แล้วหนูมาทำไมอ่ะ
ก็แม่บอกว่าเอามากินข้าวบ้านฉันแต่ก็ว่าโอเค
เออเขามากินข้าว
ก็เดี๋ยวกินข้าวทำกับข้าวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวหน้าไก่นะ
อันนี้ข้าวหน้าไก่
อุ้ย ข้าวหน้าไก
สองห่ม้อ
นะ
อันนี้เธอเขาเรียกว่าเป็นเสื้อกล้ามหรือเป็นเสื้ออะไรอ่ะพี่เป็นคนแพ้ผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามมากเลยนะจริง
จริงเขาตอนเขาจีบพี่อะตอนที่ฉันใส่เสื้อกล้าม
ๆนางก็เดินสวนกันที่สยามแล้วนางใส่เสื้อกล้ามมันชอบมากมีอารมณ์มากเลย
หรอ
พอเดินสวนกันเสร็จก็ไปชอบที่ตรงในสยาม
ว้าว ห้องน้ำสาธารณะหรอแต่ถ้าพ่อไปห้องน้ำพารากอนกระจกมันจะเงา
โหดไหม
ทำไมเธอเคยทำใช่ไหม
ทำไมเธอรู้
อ้าวก็เคยก็ไปมองอยู่ตลอดเลยว่าโอ้ยใครยังไงทำอะไรขี้หรือว่ากระดิบกระดาษเช็ดชู่อะไรกัน
พี่เคยเจอนะแบบพี่ไปฉี่แล้วก็จะมีคนนะมาเข้ามาประกบเลยปุ๊บแล้วก็อย่างนี้เลย
ไปเที่ยว
ว้าย
จริงๆ
ไม่คนนั้นปิงปองหรือเปล่าคนนั้นปิงปองหรือเปล่า
อีพวกแกล้งอุบาท แม่อย่าพูดไป
ประเด็นคืออายไม่อายคือของเราเล็กนิดเดียวไง
น้องยังเป็นอุณหภูมิห้องน้องยังไม่มาเต
เออ็
ม
น้องยังหน้าย่นอยู่เลยอะน้องยังหน้าย่นเนี่ย เธออยากเที่ยวบ้านอะไรเธอทำมา
พ่อทำไมมันเดินไม่หมดสักทีว่าพ่อเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นี่ไงจะวันนี้
พระราชวังเหรอหรืออะไรว้ายอีนี่ต้นนี้แพงมา
อ้าว
ก
ซื้อมาตอนนั้น 15,000 เอง
ว้ายกล้วยหมากล้วยด่าง
แต่ใหญ่มาก
ว้ายตัวเล็กๆก็140,000แล้วนะ
กินกล้วยไหม
กิน
เออกินกล้วยชอบกล้วยแบบเป็นไงกล้วยหอมหรือกล้วยไข่
กล้วยแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะ
ไหนเธอพูดมาสักประเทศหนึ่ง
กล้วยประเทศไทยคือกล้วยน้ำว้าค่าเฉลี่ยของคนในประเทศนั้นก็จะคือกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยไข่อ่ะ
คุณประโยชน์เยอะ
อ๋อ
คุณประโยชน์เยอะ
อ่า
คือเนื้อเน้นๆแม่กล้วยหอมคือกล้วยฝรั่งคือมีการตัดต่อพันธุกรรมมาจากฝรั่งเมื่อก่อนยังปลูกไม่ได้มันจะมาจากเมืองนอก
เออ
นี่ก็รู้
เออ
มันจะยาวมันจะ
เรื่อง
เออ
เนื้อมันจะยาวมันจะใหญ่แต่คุณประโยชน์อาจจะไม่ได้เวอร์มากเท่ากับ
อืม อืม
เออ
กล้วยน้ำว้าเออ
กล้วยน้ำว้า ก็แปลว่าของเขาในใจใหญ่ยาวแต่ว่าก็คือว่าไม่ได้ว่าแข็งเป๊กอุดมไปด้วยประโยชน์เหมือนประเทศเรา
นี่ถ้าเธอไม่ได้เป็นพิธีกรไม่ได้เป็นดารานะเธอจะเป็นด็อกเตอร์ทางด้านแล้วเนี่ย
หนูอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมาต้องศึกษากับความรู้อีกมากเลยต้องมาศึกษากับแม่กับพ่อเนี่ย
ตกลงเธอจะเดินไปไหมเธอ
ทำอะไรล่ะก็จะมาดูบ้านมีของอะไรให้รื้อขโมยเอาดีอวางกันมั่วๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไป
แม่เป็นคนรวยขนาดนี้เลยเหรอ
เธอจะลงน้ำไหมเนี่ย
มีลงอยู่แล้วมีชุดว่ายน้ำจ้ะ
เธอเอามาเหรอ
ก็พ่อมีทั้งบ่อปลาคาร์ฟมีทั้งบ่อนี้พ่อจะให้หนูทำกินข้าวในน้ำจ้าวันเนี้ย
งั้นเธอลงบ่อปลาคาร์ฟไหม
อีบ้า
อุ้ยบอกอีดอกแล้วปลาคาร์ฟตายพรุ่งนี้ลอยอืดตายลอยทำไงหนูไม่เอาไม่รับผิดชอบค่ะดูหน่อยว่าบ้านช่องเขาเป็นยังไงเพราะบ้านหนูเล็กเท่าห้องพ่อเนี่ย
อันนี้พ่อวาด
เธอก็มาอยู่ได้
ขึ้นไปดูได้อันนี้เป็นห้องแขกเฉยๆ
ชีเป็นร่ำเป็นรวยนะเนี่ย
อันนี้เป็นห้องที่เวลาเบื่อผัวฉันก็จะเข้ามาอยู่ห้องนี้
ไป คือห้องปีกวิเวกเหรอ
แบบเวลากักตัวโควิดอะไรฉันเข้ามาอยู่ใช
ร้อน เอาไหมล่ะมันมีแฟนฉันหนึ่งคืนก็มาอยู่ซีหนึ่งคืนเอาไหม
่
เราต้องร่วมเพศจริงปะ feel หนูจะได้รู้ตัวก่อนอะทำอะไรไม่ต้องบอก scope งานอะ
ไป
พ่อห้องเยอะมากเลยอะไหนห้องฟิตเนสเขาว่าเอาสารแหน่อีก โอ้ยเธอ ออกกำลังกายกันไหมจ๊ะ
เธอ
นั่นเลยครับ
ไม่ได้นะเธอคนเขาจองเยอะคนนี้ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะ
หรอคนนี้หรอ
ดอกทองมากเลย
อุ้ยไม่ได้ใช้พ่อไม่ได้ใช้ห้องนี้กันหรอกเอาจริงๆ
มันร้อนอ่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ว่าใช้นานแล้ว
ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
พ่อแม่เอาไว้ตากผ้าเหอะเนี่ย
ไป
มีประโยชน์กว่านะแม่ทำไมบ้านแม่มันเหลือเกินอะ
อ๋อเธอเห็นคอลเลคชันสตาร์บัคฉันหรือยัง
วันนี้พา
หา เป็นโรคอะไรอะสตาร์บัครอบโลกเหรอ
ฉันชอบไง
ของสะสม
แหม
อันไหนแพงสุดวิอันนี้ปะ feel รัสเซียที่เป็น
รัสเซียใช่ป่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ปะเซตนี้ปะ
เคยไหมกับรัสเซีย
ไม่ได้ถามชาติเขาด้วยอะว่าใช่หรือเปล่าแต่มันเหมือนคุ้นๆอะเพราะเขาดูไม่ยิ้มเวลาเรื่องแบบนั้นหนูไม่เคยยิ้มเลยจ้ะ
เหรอ
ไม่ยิ้มจริงเหรอ
แล้วเธอหน้าเป็นยังไง
หนูอดทน ขึ้นภาพเลยคืออย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไป ขึ้นข้างบนไป
อันนี้คือเป็น
อันนี้คือห้องฝั่งเรา
อุ้ยบัตรอ๋อนี่คือบัตรเกมพ่อ
นี่คือ แบบเล่นเกม
อุ้ยหนูอยากดูเครื่ององค์ทรงอะไรทรงแต่งทรงหน้าของแม่อ่ะมันเหมือนบ้านแบบไฮโซตัวจริงนะแม่ ว่าเนาะทำไงดีอ่ะแต่ใครเขารู้ป่ะว่าเราอยู่คลองห้าไกลชิบหายเลยอ่ะ ฮะคืออันเนี้ยลักษณะมันเหมือนแบบว่าสาวทองหล่อ อันนี้อะไรอ่ะ walk in closet หรอ
เอาไหนเธอลองเดินแบบที่เปรียบเสมือนเป็นห้องของเธอดิในเลย
หนูก็ชัดเช็ดง่ามก่อนใช่ไหมเช็ดง่ามเช็ดอะไรใช่ไหม
ลองเดินซิว่าแบบถ้ามันเป็นห้องของเธอ
เช็ดง่ามเช็ดอะไรปุ๊บแล้วก็เดินเดินเดินปุ๊บอันดับแรกอันนี้เล็กไป คือเดินแล้วมันติด
ไม่ได้
อันนี้ต้องทุบออกนะ
เอาออก
อันนี้เอาออกนะสองบานนี้นะถ้าเป็นบ้านหนู
เหมือนเธอเดินแบบซิลองดูซิแบบว่าดูความสวยงามของตัวเอง
ชีเป็นกระต่ายน้อยเลี้ยงนะสลอนหรอ
น่ารักมากของสะสมเธอ
น่ารักมากเลยชีมีสมบัติบ้าเยอะเหมือนกันเนาะรู้ไหมว่าเราต้องควรปงอ่ะพอเราแก่ตัวขึ้นเรื่อยๆเราต้องปงเข้าทางทำเข้าทางอะไรบ้างนะว้ายแอบแมนว่ามากแม่กระเป๋าไหนที่มันแบบแพงแบบแพงหูชีดับไปเลยอ่ะใบไหนอ่ะมีแพงกว่านี้ปะชีวางข้างพาเลยหรอคอนสตองหรอโอ้ย
อันนี้แพงสุดปะ
แต่ว่านี้มัน match กับทุกอันนะแม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นบ้าหรอ
เป็นใบเดียวที่มีไม่ได้ซื้อหลายใบ
ในเสื้อแบบตอนแหลแบบเซ็กซี่ชุดนอนยั่วเยนบริกูบริเก๋ นี่หรอ
ไม่มี
ที่อยู่ยั่วคนนะอะถ้าชุด
เออ
ไม่มี
ไหนถ้าวันนี้แบบว่าฉันขัดง่ามมาฉันอะไรมาฉันจะยั่วผัวแม่จะใส่ชุดไหนหนูขอหนึ่งตัว
ถึงเว้ย
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไหนดูสิ
อุ้ยแม่
อุ้ย ไม่เห็นเคยใส่เลย
ว้ายแม่เอาไปใส่ให้ใครแม่มีผัวลับๆหรอเพราะ
ไม่เห็นเคยใส่เลย
ผัวแม่ไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่ใช่ก็ไม่เคยใส่ไงจะบอกให้นะเคยแต่งตัวเซ็กซี่อย่างเงี้ยซื้อมาจากอเมริกาแล้วก็แบบอยู่ข้างล่างนางเข้าไปในห้องครัวใช่ไหมแล้วฉันก็กะว่านางหันมาแล้วนางจะแบบว่านี่หันมา ใส่อะไรอะอย่างเงี้ยหลังจากนั้นฉันไม่ใส่อีกเลย
react เธอแย่ม
แย่ม
ไม่ใช่ไม่
าก
าก
รู้
กว่าฉันจะยอมสักเข้าไปใส่แล้วฉันเขินนะเข้าใจบ้านแล้วหันมาใส่อะไรอะอย่างเงี้ย
ฟังนะ
ไม่ตอนนั้นไม่รู้
เธอ ไม่รู้อะไรแต่แก้ผ้าอยู่
เธอเลยไม่ได้เห็นใส่แล้วไง
ตอนลองใส่เลยดิทำได้แต่ตอนนี้เลย
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ยพอเห็นเป็นลูกไม้เนี่ยทนไม่ได้เลยเนี่ย
เนี่ยคืออาจจะเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่พ่อไม่ทำ YouTube หรอกพ่อจะไปแพลตฟอร์ม OnlyFans แล้ว เอ้ยพ่ออย่าสิ
ไปเราไปข้างล่าง
อีดอกลิ้นใหญ่มาก
ใหญ่สากด้วย
นี่ ลิ้นใหญ่มาก
ฟิลลิ้นวัว
ไปลงล่าง
เราไปกินข้าวไปกินข้าวจ้า แม่ไปเตรียมอาหารเลย
ไปกินด้วยกัน
Oh yeah.
ที่รักจ๋า มาแล้วจ้า
ไป
ไม่ต้องเสิร์ฟธรรมชาตินะ
A few moments later.
เธอชิมก่อนอ่ะ
มีทุกอย่างในคำนี้นะข้าวหน้าไก่ฝีมือยายเอมมี่ค่ะ
เออเขารวยไหม
นัว
เป็นยังไงอร่อยหรือเปล่า
อร่อยนัวมากอะแบบนัวๆแล้วพอกินกับไอ้พวกเนี้ย
เขาตั้ง
ได้ใช่ไหม
สำคัญนะ คือหั่นถูกต้องพอกินแล้วเข้าไปแล้วกรอบสดชื่น
ไม่ได้ไปซื้อข้าวหน้าไก่ที่ไหนนะ
ไม่ใช่
เอากลับมาเรื่องเธอดีกว่าเรื่องเธอบ้างคนก็อยากรู้เรื่องเธอ
เออเออเออ รู้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เด็กๆอ่ะ
แต่ตอนนั้นเป็นยัง
เป็นแล้ว
รู้ตัวไหม
รู้มองครูพละอย่างเงี้ยคือนึกออกป่ะคือรู้ ครูสาธิตกระโดดเชือกมาทำอย่างนี้นะ
แต่ทุกคนเพื่อนๆรู้หมดว่าหนูเป็นนางฟ้า
รู้แล้วว่าเราเป็นนางฟ้าเราเจ้ยเจ้าเราคือแบบเวลิกูดของโรงเรียนถ้ามีงานแบบว่าร้องเพลงเต้นรำอย่างเงี้ยเราไปแน่นอ
เออ
อ๋อแสดงว่าปิงปองหนูเป็นเด็กกิจกรรมแน่นทุกอย่างเต็มที่
น แน่น แต่ว่าพอกลับบ้านต้องเป็นอีกคนหนึ่งไม่มีใครรู้เรื่อง
ไม่มีใครรู้เลย
เฮ้ยเหรอ
นี้ตอนนั้นนะถ้าจะทุกอย่างเดียวก็คือว่าเราไม่สามารถเป็นตุ๊ดได้ในบ้าน
หรอ
อ้าว
เมื่อก่อนน่ะเหรอ
ไม่เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดไม่ได้
เอาเป็นไงตอนกินข้าวกับพ่ออ่ะนี่กินน้ำพริกลูก
ทำไมอ่ะ เป็นไงเป็นไง
อร่อยเลย อร่อยเลยนะพ่อ นี่
อ๋อพูดอย่างเงี้ยเหรอแม่พ่อไม่ชอบเหรอ
ให้อยู่หน้ากล้องตอนนี้อร่อยมากโดอร่อยที่บ้านอะขายของเก่า
อืม
คือแปลว่าถ้ามีซาเล้งอะคนเหล่านั้นจะเอาของมาขายบ้านพ่อหนู
อืม
เออ
และหนูจะมีหน้าที่ถอดเสื้อ
อืม
แดดร้อนขนาดไหนหนูก็จะแยกเหล็กอันนี้ทองแดงอันนี้กระดาษอันนี้
เออ เหรอ
ถอดเสื้อ
นู่นนี่
เธอเป็นแบบเป็นกรรมมาก่อนเหรอ
โอ้โหเป็นกรรมเวลิยิ่งกว่ากรรมกรกรรมกรก็ยังโตกโตกโตกแต่หนูคือแบกเหล็กเป็นตัน
เออ
พ่อบอกไอ้ปิงปองเอากองเหล็กขึ้นรถเลยโอ้ไม่ต้องห่วงเลยทำให้ แล้วกองเรียงอย่างสวยจัดเรียงอย่างดีเหล็กหนาอยู่ล่างรถพ่อไม่รู้
เออ เออ
อ๋อตั้งแต่พ่อเสียไปพ่อก็คือไม่รู้ความลับก็คืออยู่กับเราเลย
ทุกวันนี้เขาคงจะมองลงมาแล้วอย่างเงี้ย โอ้ลูกกูเวลิกูดเนาะอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแม่มารู้เมื่อไหร่อ่ะ
ตัดสินใจบอกแม่เลยแล้วกันว่ากูเป็นตุ๊ด
แม่ เออแล้วบอกยังไงอยากรู้อยากบอกไง
บอกไงบอกไงเธอบอกไง
ตอนนั้นขายของแล้วอยู่ตลาดนัด 23 24อะไรเงี้ย
อุ้ย
อุ้ยเขาโตแล้วนะ
โตแล้วเรายังเก็บความลับนั้นมาอยู่เรื่อย
โตแล้วโห
โอ้นานมากอ่ะ
จริงเหรอ
ๆนานมาก
นานนั้นน่ะ
อืม
ใช่ เอาแล้วว่าแม่เอาใส่ไม้แขวนเสื้อบอกแม่แม่เอาเสื้อใส่ไม้แขวนเสื้อแม่ก็ใส่แขวนเสื้ออยู่ข้างหลังร้านลูกค้าเดินมาเด็กธรรมศาสตร์เดิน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 ขายกลางตลาดดูได้ค่ะอีพวกชั่ว ฉันอยากมีผัวแล้วเว้ย
แล้วแม่
ตัดสินใจหันไปมองแม่ว่าแม่ react ยังไงก็เลยหันไปมองอย่างนี้
แล้วแม่เป็นไง
แม่ก็มองเราอย่างนี้
ไม่ลึกๆกับแม่รู้อยู่แล้วเปล่า
น่าจะรู้เปล่า
ฟังนะ
เออ
หนูเข้าใจมาตลอดว่าพ่อเขาไม่รู้แม่เขาไม่รู้
อืม
เออแม่บอกว่าอะไร
เขาเป็นพ่อเป็นแม่เราเขาจะไม่รู้ได้ยังไง
เออ
อืมอืม
แต่เราคิดว่า
เขาเลี้ยงเข้าเต้ามาเขาจะไม่รู้เหรอ
เราเล่นละครเก่ง
เปิดตัวเสร็จปุ๊บแล้วมันเป็นยังไง
เออ
สบายใจกับตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่แม่เขาก็ยังมีหลาย moment ที่แบบว่าบางทีไปเดินฟิวเจอร์ด้วยกันอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะมีเมียให้แม่วะ
เออจริงเหรอ
เหรอแล้วหนู
หนูหันไปมองแม่อย่างเงี้ย
ฮะ
แม่ลูกเธอเป็นตุ๊ดจ้า แม่เขาขำๆไปอะไรไปอะไรเงี้ยทุกวันนี้เขาเห็นเราในสื่อไปตั้งเตาอะไรเงี้ย
เออเป็นยังไง
อืมอืม
เขาก็ยังรู้สึกว่าแบบการแสดงออกมาว่ามันแต่งตัวอะไรบ้าๆบอๆมันอย่างเงี้ย
เออเข้าวงการได้ไง
นั่งขายของอยู่เพื่อนมันบอกว่ามึงเขาจะ cast หนังเรื่องไดรี่ตุ๊ดซี่มึงเหมาะมากมึงมาเลยพอไป cast ปุ๊บก็เข้าในระบบเพราะว่าเขาจะ scout หาดาราใหม่อะไรอย่างเงี้ยพอจากจุดนั้นอ่ะมันก็ต่อยอดมันถึงจุดนี้หนูก็ยังงงอยู่ว่ามาจุดนี้ได้ยังไง
เออ
กี่ปีแล้วปอง
7 ปีพี่สี่นั่งนับ
เฮ้ยแป๊บเดียว
แป๊บแป๊บเนาะ
นิ้วอ่ะ
นะ
แป๊บแป๊บ
นั่งนับนิ้วอ่ะ
7 ปีแล้วอะ
ฉันก็ดูนะ
แต่พี่
ไม่ได้ดูแม่
แต่ปอ
ดู
งเชื่อไหมพี่กับพี่มี่นะเห็นหนูนะรู้เลยว่าหนูเป็นคนมีความสามารถแล้วมันมาจากตัวข้างในของปองเนาะ
ไม่คือปองเขาเริ่มมาจากความแบบจริงใจอะแล้วเขาจะชอบพูดว่าอันนี้มุมมองชาวบ้านนะคือเขามองแบบเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นดาราหรืออะไรคือเขาก็จะพูดตลอดเลยว่า
ความธรรมชาติเนาะ เออ อืม อืม
ความคิดเขาก็จะแบบมองมาแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันจริงใจมันเรียลดี
อืม
ใช่ไหม
ก็เป็นอย่างนั้นก็เราเป็นชาวบ้านจริงๆอ่ะแม่
เออ
อืม
ก็เลยคุยกันเออก็เลยชอบไง
เธอฝันอยากเป็นดาราตั้งแต่เด็กไหม
เด็กๆกระจกไอ้โทรทัศน์ที่มันเป็นกระจกนูนสมัยก่อนอ่ะ
เออเออ
อืม
ถ้าเขามีซีนโรแมนติกกันอย่างเงี้ยหนูเอาหน้าเนี่ยบังกบสูนันเลยนะแล้วจูบหนุ่มสอนรามอย่างงี้
อืม อืมแล้วจังหวะนั้นพ่อกำลังเดินเข้ามา
อย่างนี้ เฮ้ยกระจกเว้ยมันเปื้อนเว้ย พ่อเราเป็นไอแล้วเช็ดเราแบบโตมากับสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าอาต่อยไตรภพเขา
เออ
อืม
ทำท่าทำทางยังไงเราก็บอกว่าวิธีนี้มันทำไงวะก็มาเอาตุ๊กตาวาง1วาง2วาง3แล้วก็แบบ
เออ
อืม
คุณผู้ชมครับวันนี้นะคะแล้วเราก็จะมาตัดกันช่วงหน้าพบกับทวายไลท์โชว์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเห
เออ
คือ
รอ
ทำพิธีกรก็ได้เป็นนักแสดงก็ได้เธอมาทำช่องตัวเองตอนนี้ช่อง YouTube ชื่อว่า
สารพัดเพื่อนค่ะพี่สี
อันนี้ชื่อรายการ
ชื่อรายการแต่ว่าช่องคลอด
ช่องอะไร ช่องอะไรนะ
ช่องคลอด
นี่จริงเอาจริงๆเปล่า
ช่องคลอดที่แปลว่า คือ
ต้องคลอดจริงๆเหรอ
พอที่จริงอ่ะก่อนอีแจ็คทำก่อนนิกกี้ทำ
กี่ปีละ
หนูทำมาก่อนนะ
จริงเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีดาราคนไหนเข้ามาทำเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ลูกค้าเข้าทุกเทป
จริงเหรอ
แล้วตอนนี้
ฮะไม่มีนะทำมา40เทปเข้าไปเทปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนเรารู้สึกว่า ทำไมเราไม่ทำต่อวะตอนนั้นคนกำลัง
เออ
เธอหยุดไปเหรอ
มาดี หนูหยุดไปเพราะว่าหนูไปเนิร์ดกับว่ามันจะ
อ๋อ
มีหนังก็เลยแบบว่าอยากจะตั้งใจทำอันงานนี้ให้ดีเงี้ย
หยุดไป แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาทำอีก
ตอนนี้ก็คือกลับมาต่อยอดสิ่งที่เราอยากจะทำไปดูด้วยนะคะฝากช่องคลอดด้วยนะคะที่แปลว่าเยอะค่ะ
ช่องค่อยว่าสารพัดเพื่อนไปดูได้เลยสนุกมาก
ใช่สารพัดเพื่อนสารพัด
งั้นเธอมานาวซีมี่ฉันถามเธอบ้างแล้ว แบบสารพัดเพื่อนคำถามเร็วฉันไม่ให้เธอเล่าอะไรเยอะเลยฉันถามเลยถ้าถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เก่งมาก
ตลกตอนไหน
ยังไงดีอะเมียบูลลี่อะเมียบอกว่าตลก
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ตรงไหน
จุดเสียวที่สุด
หัวนม
หัวนมเสียวสุดเลยเหรอคือแปลว่าถ้าแตะหัวนมปั๊บ
ใช่ใช่
ฟินครั้งล่าสุดเลยเมื่อไหร่
เออ
ก็ที่เดินไปกับพ่อเมื่อกี้นี้ไง
ก็นี่ไง
แม่ไม่รู้หรอกว่าระหว่างที่แม่เดินมาต้มข้าวหน้าไก่อ่ะหนูกับพ่ออ่ะ
ดีไหมดีไหม
เลิศเขี่ยหัวนมอ่ะ
เห็นปะล่ะหัวนมอยู่นี่นี่หัวนม
หัวนมอยู่ไหน
นี่หัวนี่
อันนี้ไฟ
อันนี้สีรอยสี
อ๋อโอเค
สเปคผู้ชาย
skinhead จมูกโด่งปากห้อยรวยหล่อรวยสุดๆเฮ้ยอยากตดมากเลยอ่ะ
อ้าว ถุงหรือสด
หาใครสักคนน่ะ
จีบหรือซื้อ
จีบไม่ซื้อ
ไม่ซื้อกินเหรอ
หนูไม่ซื้อกินเพราะหนูเคยไปซื้อครั้งหนึ่งคุณแม่เขาบอกว่ามึงไปร้านตรงมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ location บอกแค่บอกเฉยๆนะ
อืม
เออ
อ่า
ไม่บอกชื่อร้านบอกแค่ location ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
เออ เออให้ไปหาเอง
อีนี่เหงามากออกจากกองก็เลยเอาไงวะหงีก็หงีเนาะขับรถไปตาม
อืม
location
อืม
มันชื่ออะไรวะเขาก็ไม่บอกนะจะโทรไปหาก็กลัวเดี๋ยวเขาโป๊ะ
อืม อืม
มองฟ้าอย่างเงี้ยป่ะถ้าหนูมีดวงในการโดนขอให้เจอร้านที่คุณแม่เขาบอกมานะ
อืม
เชื่อไหม ยังไม่ทันพ้นคำที่จะศักดิ์สิทธิ์เลยอะ
อืม
เออ
จอดรถแล้วหันซ้ายไปเงี้ยไอ้เหี้ยนี่มัน location แบบที่บอก
อุ้ยตายบุญบาป
แม่ บุญบาป
บุญบาปเธอโอ้ย
บุญบาปพี่ดอกเลยใส่หมวกใส่แมส
กลัวคนจำได้ว่าเป็นปิงปอง
กลัวคน หนูก็ไอ้ พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยนางตอบไลน์อย่างเงี้ยเขาเยอะแล้วเขาตอบไลน์ไปด้วยหนูก็รู้สึกว่าเอาอีดอกที่มึงทำกูมาทั้งหมดเนี่ยเธอไม่ดูแลฉันเลยเธอทำเพราะว่า
เฮ้ย อ๋อก็คือ
เออ
มันเป็นงานของเธอใช่ไหมจากนั้นน่ะหนูก็ไม่เคยที่จะ
เออ ไม่เอาอีกแล้ว
ลองร้านนวดหรืออะไรอย่างนี้เลย
เพราะงั้นทุกวันนี้ขอจีบ
นวด700ติปอีก1,000 1,700
ฮะ ติป1,000
ใช่
มึงไปซื้ออะซื้อเท่าไหร่
ด้วย อะไร
เวลาไปซื้อซื้อเท่าไหร่
ไม่ถามเขาสิถามเขาสิ
อยากรู้อันนี้เหมือนกันเนอะผู้ชายเขาเที่ยวแพงไหมอ่ะ
ถามเขาสิ ไม่แล้วแต่มันจะมีเกรดหลายเกรด
ไอ้ที่มันอยู่หลังห้องอะไอ้ที่อยู่หลังบ้านอะเท่าไหร่
หรอ
ไม่รู้ยังไงหลังบ้าน
ฉันได้ยินเวลาเธอคุยกันฉันแอบได้ยิน
โถอีดอก
อ่ะอันนี้
ไม่เดี๋ยว
ชอบใหญ่หรือยาว
ไม่เป็นไรใหญ่ยาวก็ได้ขอให้แข็ง
อันนี้หมายถึงตีนนะ
ปั๊บเขาได้เหรอ
เออ
แม่ชอบแบบไหน
ไม่เคย ชอบแบบพี่สี
โอ้ยชอบแบบไหนอะไส้อั่ว
ก็ธรรมดาไส้อั่ว
กล้วยน้ำว้าไง
หรอ
ไม่ใหญ่ไม่ยาวแต่ทรงดี
แต่พ่อเขาดูมีแบบ emotion ไง
ชอบใช้ความรักอยู่เสมอ
เคยไปธาราวดีปะ
เดี๋ยวว่ามึงของใครเนี่ยคำถามเนี่ยใครเขียนเนี่ย
ฮาราวดี
ทำดีพ่อมึงเหรอ
ฮาราวดี
ถามเขาไอ้เหี้ยไม่ได้ถามกู
พัฒนาการ 40หรอ
ไม่รู้ไม่เคยไปที่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนไม่จริง
เอาเปลี่ยนคำถาม
ไปธาราวดีหรือเปล่าเคยไปหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เปลี่ยนอีกอันนึง
เอ้าเคยมีแฟนปะ
ไม่มี
เหรอ แล้วอยากมีไหม
แม่ก็เหมือนคนไม่เคยกินคั่วกลิ้งอ่ะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าคั่วกลิ้งมันแซ่บมึงแบบคั่วกลิ้งมันดีมากเลยกินแล้วมันแบบร้อน
เออ
ก็อยากมี
แบบโอ้ยกู ก็ไม่รู้ว่าคั่วกลิ้งเป็นยังไงอ่ะเคยกินแต่ข้าวหน้าไก่อย่างเงี้ย
สเปคผู้ชายต้องนิสัยยังไง3 อย่าง
เออเออ
ดูแลตัวเองได้2สะอาดสะอ้าน
เออ
เพราะว่าเราก็คือจากคนที่งงแบบเราก็ขัดจนเราสะอาดเหมือนกันน่ะ
เออ เออ
สะอาดสะอ้านแล้วก็คอนเนคกันตลอดมีอะไรพูดกัน
อ๋อคือคุยกันทุกเรื่อง
ใช่เพราะบางทีเราเดาไม่ออกว่าเขาแบบมาไม้ไหนบางทีอะ energy แบบเก็บแบบมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เรารู้สึกว่าคน energy แบบออกอะมันยังโอเคกว่า
เออเออ เออ
สามอย่างที่ไม่โอเคเลย
ไม่ชอบคนเตะแมว
แล้วติดหมาได้ไหม
คนเหี้ยอะไรมาเตะแมวบ้าเหรอ
มันมีคนเตะแมวค่ะ
ไม่แล้ว
เตะแมวนี่โกรธถ้าจะเตะหมาไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไร แล้วก็สองก็คือเป็นคนที่ฟันไม่ฟันสะอาด
ไม่ฟันเหลือง
ยิ้มมาต้องแบบไม่มีอะไรติดอย่างเงี้ยเยอะอะ
มึงเคยเล่นเกม3 วิไหมเนี่ยกูถามจริงมึงคิดนานมากเลยอีดอก
ไม่เคยแต่ว่ามันนึกไม่ออกไงมันไม่เคยมีผัว
นิสัยที่ไม่ชอบมันจะยากตรงไหน
ผู้ชายอ่ะไม่เอา
เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวได้
ทำร้ายร่างกายเห็นแก่ตัวได้ด้วย
เห็นกันตัวได้
เห็น
ทำไมเอาถ้าเห็นแก่ตัวแบบฉันเสร็จแล้วเธอไม่เสร็จเรื่องของเธออย่างเงี้ย
ไม่ชอบอะไร
ถ้าเสร็จแล้วดูดนมฉันด้วย
ขอแค่ดูดนมอย่างเดียว
ก็เดี๋ยวฉันทำของฉันดูแลตัวเอง
ระหว่างแทงกับถูกแทงเลือกอะไร
ลุกเขาเรียกลุก
ถูกหนูชอบรับมากกว่าแต่หนูก็ลุกได้
เธอเป็นนางพญาอยู่ตอนรับแต่ถ้าเธอตอนรุกเนี่ยเธอกลายเป็นจอมยุทธอย่างนี้เหรอ
โอ้โห้
โอ
ฟึดฟัดฟึดฟัดสุด สุดๆวิปัสสนาสุดๆขึ้นภาพวิปัสสนานี่แหละ
ประสบการณ์ที่แบบแปลกที่สุด
หลังปั๊ม
หลังปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ
เมื่อก่อนมันจะมีแคมฟ็อกสวัสดีครับใครชอบคนอวบอ้วนหน้าแมนๆทักครับเมื่อก่อนหน้าแมนนะเขาเยอะดกมาอย่างนี้เลย
อ่า
คุณครับสนใจครับอยู่แถวไหน
เหรอ
อ่าอ่า
เราอยู่วัดประยูนโอ้ยผมก็อยู่ร้านเน็ตหน้าวัดประยูนเหมือนกัน
อ่า
เออ
เฮ้ยร้านเดียวกันเลยเราออกจากร้านเน็ตกันเถอะแล้วไปหาที่ work is working
เออไปหาที่ work กัน
work work work
แล้วเราจะไปทางไหนวะ
ไม่แล้วทำไมไม่ไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีตัง
อุ้ยตาย
ค่าจะจ่ายอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเลย
<laughs> อ๋อไม่มีตังค์
เวลาจะเล่นอินเทอร์เน็ตต้องไปยืนมองว่าใครอะออกก่อนเวลาแล้วก็ไปสวมรอย
เหรอ
ใช่
อ๋อไม่มีตังค์ก็เลย
ไม่มีตังแต่งีก็เดินเดินเดินไปใช่ปะจะเดินเข้าห้องน้ำปั๊มหุยไม่เอาพวกแม่แม่เขาพ่อแม่แม่เขาเข้า
เออ ก็จะมีแม่บ้านอยู่อะไรด้วย
มัน
เออน่าเกลียด
น่ากลัวน่ากลัว
เออเออ
เอา
เออ
เออ
ไงดีเดินเข้าไปแล้วกันแล้วก็ไปอยู่ตัว L ข้างหลังปั๊ม
อ่าอ่า
เออ
มันเป็นพื้นที่ถมอะตอนนั้นมันเป็นพื้นที่ถม
อ่า เออ
ก็เลยเดิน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 กันพาเข้าไปอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เซิร์ฟแบบโอ้โห ตุ๊บตับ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 โอ้โห คืออยู่ดีเหมือนแบบโอ้โหต้นไม้ขยมอะไรคนที่เบอร์เกอร์คิงเขา
รุนแรงทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เอาก็มันรีบไปดิเพราะว่าอะไร
กลัวคนเห็นเหรอ
อ๋อเออ
รู้ป่ะ ฝนตั้งเขามาแล้ว
อ๋อ
คลุ่มคลุ่มคลุ่ม
เออ
สักพักระหว่างงุยงุยกันอยู่
อืม
ฝนตกเป็นห่าใหญ่ค่ะ
ฝนตกหนักเลย
เออ
ฟู
เธอหยุดเลยทันที
ไม่หยุดต่อ ไปเลยเธอ ไปต่อเธอ feel ตอนนั้นอะถ้าแบบผีที่อยู่ในแถวที่แถวนั้นนะมองคือแบบเหมือนช้างเล่นปักโคลน
เออ
คืออุบาทอะภาพอุบาทมากอะแล้วพอฝนมันตกหนักเป็นห่าใหญ่ใช่ป่ะ
เออ
ตรงนั้นมันนองไปหมดเลย
เออ
ไอ้ขาไปไม่เท่าไหร่ตอนอีขาเดินออกอะ
เออ
อีเหี้ยอีดินตรงเนี้ยแม่งกลายเป็นโคลน
เออ
เดินออกมาพ่อ
อ่า
เดินอะตอนแรกอะเปียกแค่ตีนใช่ป่ะแค่ตะตุ่มใช่ป่ะ
อ่า อ่า
เหยียบไปอ่ะไอ้เหี้ยเริ่มมาหน้าแข้ง
อ่า อ่า
เหยียบไปอีกทีไอ้เหี้ยหัวเข่าพ่อเดินออกมา กางเกงอะเปียกโคลนไปถึงตรงเนี้ยคิดว่าไปดำนาอีดอก อย่าหาทำเด้อเด็กๆ
โอเค น่ารักมากเลยอ่ะปอง
ปวดกล้ามอ่ะ
พูดไปเรื่อยมากอีดอก
สนุกสนาน ขอบคุณน้องปองมากเลยวันนี้อุตส่าห์แบบนะอุตส่าห์มาเยี่ยม
ขอบคุณนะอุตส่าห์มา
ฝากนี่ด้วยนะคะตั้งตามวันบันเทิงทำกับแม่เอมมี่นะจริงจอยใครเปิดไปก็แบบดูหน่อยว่ามันจะพูดอะไรลุ้นหน่อยแล้วก็สารพัดเพื่อที่ช่องคลอดนะคะในช่องก็จะมีคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี้แทรกซึมอะไรมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อ เออ เออ ครับ ช่องคลอดนี่คือ
ช่องคลอด ช่องคลอด
<laughs> โอเคขอบคุณน้องปองมากเลยที่มาวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
มาก
ขอบคุณพี่ซีนะ
ะ
เลย
คะ ขอบคุณแม่นะคะขอบคุณนะจ๊
thank you
EP นี้
ะ
18 บวกสุดๆเลย
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
แต่ล้านลานะสนุกมากเลยนะพี่มี่นะ
สนุก
มีอะไรอยากให้น้องไปเจจอยแบบอยากทำอาหารให้คนอ้วนกินเยอะๆบอกนะมีเพื่อนอ้วนๆเยอะ
น่ารัก
ฉันทำรายการนี่ทำรายการอาหาร
นี่ไงเอมิกา ครอบครัวเธอมาสิ
บอกสิครอบครัวคนอ้วนอ่ะโหวตกันว่า
โอเค
เมนูไหนแบบถูกใจคนอ้วน
โอเคโอเค
มาเลยอ่ะ
อ้าวแดก
โอเค กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ love you
บ๊ายบาย